สวัสดีครับ FC นะครับนะ ตอนนี้ก็ลุงป้าก็ออกมาแล้วนะครับนู่น นะครับลุงป้าออกมาแล้วนะครับนี่ครับ นะ ลุงป้าออกมาแล้วครับ นะครับนี่ครับลุงพลนะครับป้าแตน นี่ครับป้านะครับลุงป้าก็ออกมาแล้ว วันนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรารอดูการแถลง จะแถลงไหม ก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอดูก่อน นะฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะมีการแถลงไหม ลุงป้าก็ขึ้นรถไปแล้วนะครับลุงป้าขึ้นรถแล้วนี่ซูมระยะไกล นะครับ โอ้โห มุงกันเลยครับ โอ้สรุปตามนี้นะ FC เดี๋ยวเราดูความเคลื่อนไหวต่อไปอยู่ตอนนี้กำลังรอลุงป้านะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นทางทนายนะครับนะ ก็เป็นทางทีมทนาย ครับก็
สามตัวรออยู่หน้ารถลุงป้านะคะ13มาแน่งวดนี้นะคะ
ก็อันนี้ซูมระยะไกลนะฮะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แม่สมอนถอยก่อน
นะฮะ ตอนนี้ท่านก็ทักทายพูดคุยกันอยู่ นะครับเดี๋ยวความคืบหน้านะครับเดี๋ยวรอดูทนายก่อนว่า ท่านจะออกมา ชี้แจงแถลงยังไงนะครับ ก็ พูดคุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวก็ท่านก็จะเดินออกมา มาแล้วนะครับ FC นะครับ ทีมทนายมาแล้วนะครับนะ ครับทนายมาแล้วนะครับ
ไหนวะ นั่งดีกว่าเนาะ คนอยู่บ้าน
เดี๋ยวผมขอมอบดอกไม้เป็นตัวแทนของ FC มอบให้ลุงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมอบให้ทุกท่านเลยนะครับ นี้ FC จากน้องจอยจากเชียงใหม่นะครับมอบให้ลุงและก็ทีมงานทนายทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กำลังใจนะครับ
เดินทาง
นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นกำลังใจจาก FC ครับ
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกท่านนะครับ
ได้ทุกท่านเลยนะครับดอกไม้
มอบให้ทุกท่านเลยนะคร
ครับ
เพื่อัเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ
บ
ครับ
โอ้ยมีแต่ช่อสวยๆเลยนะครับ
ว้าวนะครับ นะครับ
โอ้โห
ได้ทุกช่อเลยนะครับได้ทุกท่านเลย
โอ้ ครับ
<laughs>
พี่เกินมามอบให้กับ
ครับ มีสีแดงนะครับว้าว
โอ
ถูกใจเลยนะค้รับ
เอา
นะครับ
มาต่ออีกนะครับ
อ่า
มีอีกนะครับมอบให้ลุงเป็นสองช่อเลยนะครับเป็นกำลังใจ
อ๋อ
ช่อเลยพ่อ
ก็ให้ป้าด้วยนะครับ
โอ้
นะครับ
ว้าวว้าว
โอ้โหภาพนี้นะครับ งดงามจริงๆ
ครับ
อืม
ครับพรุ่งนี้ก็มีอีกครับ
ก็ <coughs> วันนี้ก็ ทนายฝ่ายจำเลยคือทั้งทนายลุงพลและทนายป้าแตน ได้ซักค้านพยานโจทก์ปาก แม่น้องชมพู่ จนจบสิ้นหมดแล้ว ก็ได้ความว่า เวลาที่น้องหายที่แท้จริง เขาก็ไม่ทราบ แล้วก็ไม่พบ DNA ในศพน้องชมพู่ นอกจากไม่พบ DNA แล้ว ก็ไม่พบการกระทำชำเรา และก็ไม่พบ การประทุษร้าย ต่อร่างกายของน้อง นอกจากนี้แล้วก็ การชันสูตร ศพรอบแรกโรงพยาบาลดงหลวง ก็ไม่ปรากฏว่าเส้นผมถูกตัดไป รวมทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ไม่พบเส้นผมถูกตัดไป ครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจ เป็นโรงพยาบาลที่3ในการชันสูตรศพนั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นผมในการชันสูตรศพ ครับ เพราะแล้วโดยภาพรวมก็คือว่า แม่น้องชมพู่ ไม่เห็นไม่ยืนยัน แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครอุ้มน้องไป นอกจากนี้ก็ยังเบิกความตอบฝ่ายเราว่า ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีความขัดแย้งถึงจะอาฆาตมาตร้าย ฆ่าแกงน้องได้ ในทางตรงกันข้าม ป้าแตนกลับเป็นผู้ดูแลน้องเป็นบางครั้งบางคราว เป็นผู้เลี้ยงดูจึงเชื่อว่าไม่มีความอาฆาตมาตร้ายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความสนิทสนมกันครับโดยรวมมีเท่านี้สำหรับวันนี้
โอ้ข่าวดีมากเลยนะครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการไปกับปลาส้มหรือไม่อย่างไรเชิญท่านทนายสงกาครับ
อ๋อครับ ก็
เรื่องประเด็นของ ปลาส้มเนี่ยนะฮะ เรื่องปลาส้มเนี่ยก็คือในส่วนของพยานที่สืบ <coughs> ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะไปกับปลาส้มนะน้องแล้วก็เสียชีวิตไป ก็เป็นไปได้นะครับ ประเด็นนี้นะส่วนรายละเอียดก็อยู่ในสำนวนศาลนะก็เปิดเผยอะไรไม่ได้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือวันนี้ก็คือสืบพยาน แม่น้องชมพู่จบแล้วนะฮะทนาย ซักค้าน ปากแม่ชมพู่จบแล้ว ทั้งทนายทั้งตัวโจทก์เองทั้งตรงทนายจำเลยที่1ที่2ซักค้านจบและการโจทก์ก็ถามติงแล้ว แล้วก็โจทก์ร่วมก็ถามติงเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของแม่ชมพู่ก็ถือว่าสืบจบปากวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันที่ต้องสืบพยานโจทก์ต่อนะพรุ่งนี้ก็เป็น จะต้องสืบพยานเด็กนะฮะเด็กทั้งหมดนะ ก็จะมี นะ ก็มี4ท่านนะฮะก็ ไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่าเป็นพยานเด็กพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการสืบพยานตามเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ส่วนสืบพยานเสร็จแล้วค่อยมาแถลงทีหลังนะฮะ
ครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับรายละเอียด
ก็เป็นการเพิ่มเติมบางส่วนว่าการเสียชีวิตของน้องน่ะ ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ แล้วก็เป็นจุดหลักๆที่เราพยายามจะ กระจายข้อจริงหรือเน้นให้ศาลท่านเห็น แล้วก็ เพื่อว่าประโยชน์นะครับข้อจริงให้ครบถ้วน เราก็เชื่อว่าในความยุติธรรมอีกหลายเดือนนะครับหลายเดือน พรุ่งนี้ก็จะเป็นพยานเด็ก ทั้งวันครับ ก็ให้ FC วางใจนะครับวางใจก็ไม่ถึงกับว่าอะไรแต่ว่า ก็มีความละเอียดขึ้นวันนี้ได้พูดต่อหน้าศาลแล้วแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ยืนยัน ว่า จำเลยของเรา เป็นคนร้ายนะครับ
เพิ่มเติมนั่นนี่ครับคือสรุปแล้ววันเนี้ยทางแม่น้องชมพู่อ่ะ ไม่มีเหตุไม่ยืนยันเหตุมูลเหตุจูงใจใด ๆ ว่าลุงพลหรือป้าแตนเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดไม่มีพยานหลักฐานใด ๆ และไม่มีมูลเหตุใด ๆ เป็นเหตุจูงใจให้ทางจำเลยเนี่ยที่จะกระทำความผิดต่อน้องชมพู่ คือทนายของเราไปซักอย่างละเอียดมูลเหตุจูงใจต่างๆ แต่ก็ไม่ยืนยันมูลเหตุใดๆครับ ก็ขอให้ FC เนี่ยสบายใจในจุดนี้หน่อยนะ
มีใครถามอะไรไหมครับ
มีอะไร
จะมีนัดสืบมีอะไรอีกคราวหลังนี่วันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สืบต่อครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานเด็กนะ
ต่อจากพรุ่งนี้ ต่อจากนั้นมีอะไรไหมครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็คือเช้าจดเย็นนะทั้งหมดพยานเด็กทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
พรุ่งนี้นะฮะเป็นเด็กคือการสืบพยานเด็กต้องมีนักจิตวิทยานะจิตวิทยาสืบหานะ
ครับ ครับ ครับผม
ก็สืบเสร็จก็ค่อยมาแถลงรายละเอียดนะฮะครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
มีครับ คุณลุงพลมีอะไรแถลงนะครับมีอะไรพูดไหม
ก็
ก็
ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่สำนวนนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆ ทางทนายก็ได้แถลงไปหมดแล้วนะครับ ก็เราต้องให้ความเคารพ เหมือนเดิมนะครับ
คือเคารพศาลท่านการพิจารณานะฮะก็ การเสนอข่าวก็ให้ระมัดระวังนะให้ระมัดระวังเหมือนอย่างที่ให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็ให้ดูแลทุกท่านนะช่วยกันดูแลนะฮะเรื่องการเสนอข่าวครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมาก
ดอกไม้และกำลังใจของท่านนะครับ
เดี๋ยว เรื่องดอกไม้เอาขอบคุณก่อนนะเจ้าของดอกไม้เป็นใครนะทั้งหมด
จอยนั่นในป้ายนะครับผมในป้าย
อ๋อ จากเชียงใหม่นะฮะเอาดอกไม้มาให้
จอยจากเชียงใหม่
ท่านนะฮะเอาดอกไม้ให้คนละช่อท่านลุงพลได้สองช่อ
โอเคครับผมขออนุญาตจบพี่วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ทั้งคุณจอย